ใหม่ดาวิกาถูกหามส่งโรงพยาบาลตอนตี 3หลังป่วยรุนแรงพบป่วยโรคเก่าแพทย์เตือน ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกันยกใหญ่ครับเมื่อก่อนหน้านี้นางเอกสุดฮอตอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่นั้นมีคิวงานยาวเป็นหางว่าว โพสต์ IG Story กำลังอยู่โรงพยาบาลแถมมีอีโมจิรูปรถพยาบาลท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ เพราะก่อนหน้านี้ครับใหม่นั้นเคยป่วยด้วยโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมาแล้ว ล่าสุดสาวใหม่นะครับเธอก็เผยว่ารู้สึกปวดหลังมากเหมือนหลังจะหักจนทนไม่ไหวจึงต้องตัดสินใจไปโรงพยาบาลตอนตี 3โดยคุณหมอได้ทำการตรวจเลือดและตรวจปัสสาวะ ปรากฏว่าเป็นโรคกรวยไตอักเสบ ซึ่งเป็นภาคต่อของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบที่เคยป่วยมาก่อนหน้านี้ ส่วนสาเหตุที่เกิดจากนั้นเกิดจากการกั้นปัสสาวะดื่มน้ำน้อยและพักผ่อนน้อยซึ่งคุณหมอก็เตือนให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่าอั้นปัสสาวะห้ามเครียดและพักผ่อนเยอะๆ แต่ใหม่นั้นคิดว่าน่าจะมาจากหลายปัจจัยที่สะสมมานาน โดยคุณหมอได้ให้ยามาทานประมาณ1อาทิตย์ ซึ่งวันนี้เข้าวันที่4วันที่5แล้ว และอาการก็เริ่มดีขึ้นมากแล้วด้านหวานใจเต๋อ ฉันทวิชช์นั้นเขาก็เป็นห่วงและคอยช่วยเตือนเรื่องของการกินยาให้ตรงเวลาพร้อมสัญญาว่าจะพยายามดูแลตนเองให้ดีมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม งานนี้ก็ขอให้สาวใหม่นะครับดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นขอให้หายป่วยไวๆครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ